สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Landverse ครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวมา spoil อาชีพคลาส3อีก 4 อาชีพนะครับผมของ คลาส3ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับ
Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ 3 เท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
เนื่องจากช่อง a s i n g นะครับเขาก็ลงคลิปมาแล้วเนาะอีก 4 อาชีพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีปรับอะไรบ้างนะครับ ผมก็อาชีพแรกเลยนะครับ อาชีพ meta ที่แบบว่าหลายๆคนรอเล่นกันเยอะนะครับ ก็คือ Ranger นะครับ Ranger เนี่ย patch นี้ Arrow Storm นะครับโดน buff หนักๆเลยนะครับ ก็คือ cooldown จาก 3.2 วิเนี่ยเหลือแค่ 1 วินะครับ แล้วก็ต้องขอย้ำก่อนเลยนะว่าไอเทมอนาคตที่จะลด cooldown เยอะๆเนี่ยมันก็จะลดได้น้อยลงเนาะเพราะว่า cooldown ตั้งต้นเนี่ยมันต่ำมากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใช้แบบ 1 วิไปแล้วก็ เดี๋ยวรอไอเทมมาใส่ก็จะลด cooldown Arrow Storm ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะลดลงไปได้อีกนะ เนี่ยอย่างในคลิปเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น patch สมัยก่อนเนี่ยนะครับ ดู Arrow Storm ดิ นานไหมกว่าจะได้ยิงทีนึงนะครับ เนี่ยโคตรนานนะครับ อันนี้เป็นดันทอยนะ ก็แต่เรื่อง damage ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ยังมี White Wing นะ แต่ White Wing ก็โดนปรับนะครับ เดี๋ยวไปพูดกันอีกทีนะ <laughs> White Wing ก็โดนปรับนะครับ โดนปรับความแรงแต่ว่าความแรงโดยรวมก็ยังโอเคนะครับผม ส่วน skill Ember เนี่ยนะครับจะมาใน patch balance 200 นะครับ แล้วก็ หลายคนก็กังวลว่าโฟกัสจะดีกว่าไหมใช่ไหมจริงๆก็คือโฟกัสจะดีกว่าเนาะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะครับเขายังไม่ OM โบนะ แต่ สักวันหนึ่งเนี่ยนะครับ Ember จะมีไอเทมออกมารองรับ แล้วก็คือจะเป็น skill meta แน่นอนนะครับ แต่ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเขาจะอวย Arrow Storm ไปก่อนนะ ส่วนสาย trap นะครับมีการปรับให้crit damage โดยเพิ่ม ATK เข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะน่าเล่นเล่นขึ้นจะแรงขึ้นนะครับผม ว่าจะต้องรอของมา support อีก นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถึงจะแบบ รอแบบน่าเล่นจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนสายหมาเนี่ยนะครับ สมัย patch 150เนี่ยก็เล่นง่ายอยู่แล้ว ยิงบอสแล้วก็หมามันก็ไปกัดเองอะไรเงี้ยก็ เป็น auto ยิงต่อจากสายนกใช่ไหมก็เป็นแบบสายหมานะครับ ตอนนี้ก็ทำได้จริงๆเนี่ยเขาคุยกันว่าทีมงานเนี่ยอยากจะ ทำให้ Ranger ขี่หมาแล้วยิงได้นะครับ แต่ว่าติดปัญหาด้าน motion ด้านกราฟิกอะไรพวกนี้นะครับ สุดท้ายก็พับโปรเจกต์ไปก่อนนะครับ ก็ยืนยิงเหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่า auto attack ยังเก่งอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันได้นะครับ ทีนี้มากันที่อาชีพ Mintail และ Wanderer นะครับ ดั้งเดิมสายกายภาพเนี่ยเล่นได้จริงเนี่ยจะมีแค่ skill Savage Rainstorm นะครับ ก็ช่วงต้นเนี่ยก็จะเล่นยาของไม่พร้อมเลยใช่ไหมแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนเปิดเนี่ยจะมีดัน Jitterbug มานะครับ ในดันมันจะมีธนูของสายนี้มาให้นะครับ ก็ จะมีของเฉพาะทางรองรับเนาะ ไอ้ส่วน Rainstorm เนี่ยนะครับ ตัว skill เนี่ย แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ที่จะเปลี่ยนจริงๆเนี่ยเขาจะไป buff skill Great Echo นะครับ patch เนี้ยนะครับต้องกดRainstorm ก่อนใช่ไหมไอ้ Savage Storm ก่อนแล้วก็ปล่อย Great Echo ระหว่างที่ฝนกำลังตกนะครับ ส่วนมาในด้านของสายเวทนะครับ จะเป็น Metallic Sound นะครับ เป็น skill ที่แรงที่สุดอยู่แล้วนะครับไร้ธาตุแล้วก็เป้าเดี่ยวนะ แต่ปัญหาคือ บอสเนี่ยมันไม่สามารถแพ้ธาตุได้ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นไร้ธาตุใช่ไหม patch นี้ก็จะปลดเงื่อนไขเยอะมากนะครับ ที่เงื่อนไขที่มันเคยมีมาเนี่ยปลดให้หมดแล้วก็จะเป็น skill ที่ใช้ง่ายกดได้เลยนะครับ ไม่จุกจิก แล้วก็ skill Reverb นะครับ เป็น skill หมู่ที่เปลี่ยนธาตุได้นะครับ ปกติเนี่ยมันเปลี่ยนธาตุไม่ได้เพราะว่ามันเป็น skill สายเวทใช่ไหม อันนี้จะเปลี่ยนธาตุโดยยึดจากลูกธนูนะครับ ลูกธนูที่ใส่อยู่นะครับ แล้วก็ช่วงต้นเนี่ยจะเล่นได้ไม่ง่ายเท่า Metallic Sound นะครับ ช่วงต้นจะเน้นให้ใช้ Metallic Sound มากกว่านะครับ โดยรวมเนี่ยก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามี buff เยอะนะครับ อย่างถ้าเกิดเราไปเล่นMintail ก็จะมีบากิให้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลดไล่กันฉ่ำๆลดดีลง delay อะไรเงี้ยใช่ไหม นะครับ แล้วก็มี Richman ด้วยนะครับ คนก็ชอบนะ เก็บเวลไวนะครับ ก็เป็นอาชีพที่น่าเล่นนะครับผม ต่อไปนะครับ Archbishop นะครับ โฟกัสหลักๆของ skill นะครับ ที่จะปรับก็คืออ่ะจูเด็กนะครับ ความแรงแทบไม่ลดลงจาก patch 200 เลยนะครับ ได้รัวแล้วก็แรง แต่ว่าข้อเสียเนี่ย skill มันจะแคบนะผม ส่วนอดูรามัสเนี่ย skill จะกว้างกว่าแต่ไม่รัวนะครับ แล้วก็ติดต้องไล่นะครับ patch นี้เนี่ยก็จะอวยจูเด็กก่อนนะครับ ส่วน skill ดูเปอร์ไลท์เนี่ยแทบไม่ได้ปรับเลย จะเป็นความแรงระดับ patch ล่าสุดเลยนะครับ ถือว่าแรงมากนะเทียบกับมอนของ patch ปัจจุบันที่ patch ปัจจุบันมันจะเป็น patch แบบมอน150อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง skill นี้จะเป็นแบบความแรงของ patch 200นะครับ แต่อนาคตเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดปรับ patch เอามอนเข้ามาที่แบบเก่งๆขึ้นอ่ะ ความแรง skill นี้จะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าจะให้เข้ากับมอนนะ ถ้าเกิดไป patch แบบสูงๆเนี่ยมันจะเบาไป แล้วก็ตอนนี้นะครับจูเด็กนะครับ สามารถกดหินในแองซิล่านะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น skill ไร้ธาตุได้นะครับผม แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยหินมันจะถือได้แค่ 3 เม็ดนะครับ ปรับเป็นถือได้ไม่จำกัด แล้วก็ตัดระบบกินแล้วได้ SP ออกไปเนาะ เพราะว่าเราจะ ทำหินได้ไม่จำกัดแล้วไม่งั้นมันจะกลายเป็นยาปั๊ม SP ไปนะครับผมส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องเซต item เสื้อผ้านะผมไววิ่งโดน nerf นะครับ damage โดยรวมจะเบาลงเพราะว่าเมื่อก่อนมันถือว่ามันโกงเกินไปนะครับ เพราะ damage รวมๆนี่น่าจะแบบ เกือบ 100% เลยหรือเปล่านะครับแล้วก็ จะโดนปรับรวมนะครับแล้วก็เรื่องการใส่ครบ4ชิ้นเนี่ยมันจะไม่แรงเหมือนเดิม คือเมื่อก่อนเนี่ยสมมุติว่าเราใส่ไว้วิง ครบ4ชิ้นนะครับผมเราจะได้ damage เพิ่มอีก 30% damage ระยะไกล 30% damage Arrow Storm เพิ่ม 5% นะครับก็จะโดนปรับให้มันเบาลงนะครับ ไอ้พวก damage รวมเนี่ยแต่ว่า มันจะให้ไปแบบใส่ของแยกไม่ต้องให้แตกเซตอะไปใส่แบบอาจจะมีของจากชิ้นอื่นที่อื่นมาแล้วก็ใส่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะแรงกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็คือไม่ต้องใส่รวมเซต ใส่แตกเซตได้ประมาณนั้นจะได้ไม่ต้องยึดใต้ตัวกับไอเซตไววิงนะครับ ส่วนโมล่าเซตเนี่ยมันไม่มีอาชีพ 2-2 ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มี mechanic นะครับ ก็เขาก็เลยสร้างชุด mechanic ขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่ายังไม่บอกว่าจะเป็นสายของ skill อะไรนะครับก็ให้ไปลุ้นกันแล้วก็มีปกติเนี่ยมันจะมีไววิงแล้วก็มันจะมีแบ็กวิงแต่แบ็กวิงเนี่ยไม่มีคนใช้เนาะเขาก็จะปรับ ความสามารถของเซตแบ็กวิงเนี่ยให้เป็นมินเทลกับวอนเนอร์ใช้ได้นะครับ แล้วก็ เวลา item ประจำ patch นะครับอย่างเช่น AOGH เนี่ยมันจะเด่นด้านรองเท้า temp ใหม่ใช่ไหม ไข่กาชาเนี่ยเขาก็จะไม่ทำ กาชารองเท้ามาตบนะครับ ในช่วงจังหวะที่ patch ที่มีเสื้อผ้าเด่นๆชิ้นนั้นอะไรวันนี้นะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะเดี๋ยวผมจะ ทำ เสริมแยกวิเคราะห์ของ Ranger เดี่ยวให้อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีสรุปอาชีพเพิ่มให้อีกนะครับเป็น ของอาชีพ เรายังขาดชูล่าใช่ไหม นะครับชูล่า Warlock Professor นะครับอีก3อาชีพนะก็เดี๋ยวคงจะออกมาอาทิตย์หน้านะครับแล้วก็เกมใกล้เปิดแล้วนะครับอีกไม่กี่อาทิตย์นะเขาบอกอีกไม่กี่อาทิตย์นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่แต่ผมว่าน่าจะกุมภาละนะครับ มกราน่าจะไม่ทันละนะโอเคพอวันนี้ประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ